Ben สิบ Hero Super Hero Time ยัดเข้ไอสัตว์ขอดูหน่อยดิ เรื่องราวมันเริ่มขึ้นตอนที่พบเครื่องมือเอเลี่ยนเป็นลาดเฮ้ยเฮียอะไรอ่ะ เฮ้ยเกมมันจริงจังนะเนี่ย Heat Blast Heat Blast อืม มาแล้ว Heat Blast ไงต่อ ตีโอ้ what the fuck เฮ้ยแม่งเปิด Ben สิบดูด้วยไอสัตว์นี่มันคือเฮียอะไรอ่ะเปิด Ben สิบดูด้วยเหรอ เชี่ย เฮ้ยนั่งดูเป็นภาษาไทยปะ เฮ้ยทำไมโฟอาร์มันตาสีเขียวโฟอาร์มันตาสีเขียวเหรอวะปกติ Unlock all common เอ้ย unlock common alien unlock ไง นี่นี่เฮ้ยนี่ไง unlock ชื่อตัวอะไรนะอะไรนะเบลมัดเบลมัดเอ้ยอะไรมัดมัดวะ เออเชี่ยลืมชื่อวะจำไม่ได้อะ เปลี่ยนเปลี่ยนตัวที่กูจะลองใช้ตัวเนี้ยเออเนี่ย Green Metal Green Metal Gray Metal เอาเปลี่ยนนาฬิกาอ๋อนี่นี่ตรงนี้ Grand Metal Grand Metal โอ้โหเชี่ยตัวโคตรกากเลยว่ะ อยากได้ตัวที่เท่กว่านี้มีหนึ่งหนึ่งด้วยเหรอหนึ่งหนึ่งหนึ่งเชี่ยอะไรวะ เชี่ยอะไรวะหนึ่งหนึ่งเชี่ยอะไรวะมาแล้ววะเลือกตัวเหรอ โอ้ฮีบาสเลยแหละมาดิ ไออีตัวไหนจะมาดวลกับฮีบัส เอเลี่ยนสุดแข็งแกร่ง เฮ้ยไอ้เชี่ยมันโอ้โห มาดิวะฮีบัสเจอฮีบัสอะเฮ้ย มีจุดจุกด้วยมีจุดจุกด้วยเฮ้ยแป๊บนึงเพื่อน แป๊บนึงเพื่อน มัน skill ไง skill ไง นี่แหละนี่แหละตีเผลอตีเผลออืมอืม เขามีพลังที่สุดยอดเก่งกาจ เฮ้ยมันจะตายแล้วเนี่ยอืมอืมอืม ฮีบัสมึงกับฮีบัสกูใครเจ๋งกว่ากันวะไอ้สัตว์เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันจะตายยังอ่ะอืมอืมน่าจะใกล้ละอืมอืมอืมฮีบัสเหรอ แล้วทำไมไฟโดนไฟอืมเขามีพลังที่สุดยอดเก่งกาจ อันอ่ะมึงแข่งกับตัวเองไปแล้วกันปัญญาอ่อนชิบหาย ดูดประเทศข่าว เกมเหี้ยน่ะ Smash Down Laser Grab Red Laser Eye Get Punch เลือกตัวละครได้ด้วยยัดเข้นี่ดีกว่า Dark Assassin Assassin เอ๊ะ Stealth Kill อุ้ย Quick Slash อุ้ย Shuriken Throw Grenade Drop Slam โอ้โห กดไม่โดนสักท่า เฮ้ยไอ้นั่นคืออะไรอ่ะ อันดับเจ็ดของเซิร์ฟเหรอ ฮะมันเจ๋งเหรอวะ ฮะ Quick Slash อืม Assassin Kill เฮ้ย Silent Kill เอ้ยเอ้ยเอ้ยเชี่ยเลยเนี่ยไอ้โม่งโดนอืม นี่นี่ Silent Kill ฆ่าแบบเงียบๆ Grenade Drop Slam อือหือ นี่ Slash อ๋ออ๋อ shit เฮ้ยเฮียมันเร็วมาก อืมลงฟันไปดิ อืมทำอะไรไม่รู้ ต่อยมั่วๆเฮ้ยมันลุมมันลุมมันลุมหมอลุมหมอชูริเคนโท อืมลงปลาไปดิ โอ้ยกดอะไรไม่โดนเลยทุกคน อืม อืม นั่นแหละ Quick Slash เฮ้ยสองหนึ่งนะเนี่ยสองหนึ่งนะเนี่ยไหวไหมเนี่ยสองหนึ่งนะเนี่ยเหรอ อืม Grenade Drop Slam อืม Quick Slash อือหือผมผมโคตรเบียว โคตรเบียวเบียวเบียว เฮ้ย โดนระเบิด เฮ้ย โอ้โห หนี นายสอง สองหนึ่งก็ยังหนีอีกเหรอฮะหืม ไหวไหวไหมล่ะ ไหวกับผมไหมล่ะ โอ้โหโหโห Quick Slash อืม อืม เฮ้ย โอ้โห ผม ผมเบี้ยวมากอะ ผมโคตรโหดเลยว่ะทุกคน ขออนุญาตเลยแล้วกันนะ แปลงร่าง ข้า เอ้ย What Invisible ลองดิ เชี่ยปาดคอ โคตรเท่ Shadow Illusion เออ ปาดคอ ขอท่าอื่นหน่อยดิ ขอท่าอื่นหน่อยดิ อืมอืมอืม อืมโอ้โห โคตรเท่ โคตรเท่ อืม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  เชี่ย assassin อะ สุดโหด ปาดคอ โอ้ไป วุฒิปริญญา เทพประธาน เทพประธานกับวุฒิปริญญาต่างกันยังไง เอาเป็นเทพประธานแล้วชื่อมันโคตรเท่ เฮ้ย เอ้า what โฟคิงวะเนี่ย เหมือนโฟคิงเลยนะ ต่อย ต่อย อื้อหืออ๋อ โรงเรียนเทพประธานเหรอ หรือมันคืออะไร ผมไม่เข้าใจ เหมือนว่าลองออกไปเฮ้ย โอ้เชี่ยเอากระเป๋าฟาดไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลยไอ้สัตว์ เยอะเป่าฟาด เป่าฟาดไหมอะฮะ เป่าฟาดไหม เฮ้ยนี่ไงนี่ไง นี่กางเกงดำกางเกงดำเป่าฟาดเลยพวกกระเป๋าฟาดหน้ากระเป๋ากระ กระ กระเป๋าฟาด โดนกระเป๋าฟาด กระทืบมันกระทืบมันอืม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 กระทืบมันอืมอืมอืมไอสัตว์ ห้าวกับโรงเรียนกูเหรอ จากเทพประธานเปล่า ไม่เชื่อมีมอไซค์ใครไม่รู้ด้วยอื้อหือฟาดเต็มหัวกระทืบกระทืบ กระทืบกระกระทืบ กระทืบกระทืบโอ้ เชี่ยผมโดนตีหัวอืมอืม กระเป๋าตีกระ กระเป๋าตีอืมอืมไปไหนล่ะ กระเป๋าอ่ะ อืมอุ้ยแม่งหนีหนีขึ้นสะพานลอยหนีขึ้นสะพานลอยเหรอ E action อืมโง่ เฮ้ยมีเพลงด้วย เชียแม่งขึ้นมอไซค์ไปแล้ว ขึ้นมอไซค์หนีไปแล้ว เชียตู้บุญเติมไอ้สัตว์ตู้บุญเติมไปทำอะไรวะขโมยเหรอ เชี่ยขโมยมาตู้บุญเติมไอ้เหี้ยผมงัดตู้บุญเติมไปด้วยรอมึงรอเลย เอ้าตู้บุญเติมปิด อะไร เฮ้ยผมมีหกร้อยแล้ว เบียร์ลีโอไอสัตว์ยังเคี้ยเลย ซื้อเบียร์ลีโอ มีมีซื้อปืนไหมเดี๋ยวนี้เขาเล่นปืนกันแล้ว ไม่มีว่ะ เอาเงินไปทำอะไรอะซื้อมอไซค์อะ ซื้อมอไซค์ขับเดี๋ยว แม่งพิมพ์ด้วยสัตว์พิมพ์ว่าอะไรอะ ฮะพี่เก่งเหรอวะฮะ มึงกับกูเปล่ามึงกับกูเปล่าอุ้ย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 โดนลุมโดนลุมอุ้ยโดนลุมโดนลุม โดนลุมโดนโดนลุมโอ้ยอ้อ อ้อโดนลุมอ้อผมมาเล่นบาสพี่ผมมาเล่นบาสเฉยโอ้ย สัตว์คิดว่ามึงเจ๋งเหรอวะ ชาติหน้าเจอกูใหม่ มอเตอร์ไซค์ห้าร้อยบาท มาแล้วไปป่ะน้องไปป่ะซ้อนเลย เออ ตีมันดิตีมันดิเชี่ยปากูมากับพี่โล้นกูมากับพี่โล้น จะไปไหนสัตว์ <laughs> ขับตามเลยเฮีย ขึ้นขึ้นขึ้นไอสัตว์ขึ้นขึ้น เฮ้ยเฮียมันอยู่ในสตาร์บัคไอสัตว์เอาแม่งดิ เฮียมึงจะไปไหนกูกระเป๋าตีอ่ะมาดิกระเป๋าตีอ่ะเฮ้ยมันเฮียมันเหลี่ยมปะเนี่ย อืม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 อุ้ยตีไม่ได้ทำไมถึงตีไม่ได้บักบัก อุ้ยเพื่อนมันเยอะเพื่อนมันเยอะไอ้เหี้ยกูไปแล้วเพื่อนเจอกันไอ้โรถไอ้โรถเจอกันไปแล้วไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ยไม่เอาหรอกไม่เอาหรอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่กูด่า ไปแล้ว ทิ้งโรถเลยแล้วนะสตาร์บัคเป็นของมันแล้วล่ะ ไปละ มีที่ไหนบ้างเนี่ย อันนี้โรงเรียนมันเนาะ นี่คือที่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งมีที่จอดรถด้วย เฮ้ย ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดโอ้ยกล้อยกล้อเอ้ย ลงก่อนลงก่อน โอเคไม่ เกมเหี้ยเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย แวร์เฮ้ยช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนไอ้กูช่วยกูช่วยกูช่วย สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้ตีมันตีมันตีมัน อ่าแล้วมันไม่ตีกันต่อกูอุตส่าห์ไปช่วย กาลีน่าพีไฟแม็กไอ้สัตว์ไหนดูดิกาลีน่าพีไฟแม็ก What the fuck เฮ้ยเอาดี โอ้โห เมาโคตรช้าเลยมึง อ่าฮะ โอ้โหมี skin ด้วย อันไหนเนี่ย นี่ skin บราซิล เอา ไหนอะบราซิล เกมอะไร อ่ะฮะ ลงวางไอ้วอลด้วยใช่ไหม ตรงนี้มีคน เหมือน Fortnite มากกว่านะ เกมแม่งมันว่ะสไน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  อืม บอบอบออุ้ย อุ้ย เชี่ยเป็นไงอ่ะ หรือว่าผมควรเล่น Free Fire วะ กระโดดลงมาไอ้สัตว์ โอเคยังกระโดดมาละ อืม เต็มหัวอุ้ยมาสามเลยวะ มาสามเลยวะ โคตรกาก เฮ้ยอันนั้นคนปะคนนี่ เฮ้ยมันไม่เห็นกูเหรอวะ โอ้โห ยิงโดนเล็บตีน เกมโคตรมัน ปัง อุ้ยโดนด้วย อยู่หลังเสา เฮ้ย airdrop อันนี้เหมือนผมเป็น King of Server นะครับสิบสองคิว อะไรอะ Rainbow ปืนอะไรวะ ลูกซอง โอเค ลูกซอง Rainbow เฮ้ยอันดับหนึ่งครับทุกคน เชีย easy kill ไปจบเกม